สำบายดีพี่น้อง สำบายดีสุผู้สุคน มาเด้อพี่น้อง มาดำนาซอยบ่าวเค บ้านบ่าวเคเนาะพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็สิเป็นคือท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง อยู่ที่บ้าน แถวบ้านหนองกะลองเนาะพี่น้องเนาะ หนองกะลอง ดงหมากยาง นานกเขียนเนาะ ไฮ่ท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นก็สิติดกัน อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทย สบายดีพี่น้องทางฝั่ง Laos สุผู้สุคน ที่แน่ๆ พี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องน้องไซลาบ่าวเค เด็กบ้านนอกคอกนาชนบทคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮิงๆ บ่ได้ลงคลิปโดนแหละพี่น้อง ข้าวเริ่มเขียวแล้ว อันนี้คือเป็นนาปังเด้อพี่น้องเด้อ นาแล้งเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ข้าวกำลังเขียว ตอนนี้เพิ่นก็เร่งใส่ปุ๋ยอยู่เนาะ อันนี้คือสิเป็นคลองชลประทานเนาะ เห็นบ่ สิมีเขื่อนลงมาแต่พุ้น แต่เทิงเนาะ สิเป็นเขื่อน สิเป็นน้ำคลอง ลงพุ้น คลองเฮ็ดนาปังเด้อพี่น้อง อยู่ชนบทบ้านบ่าวลาว บ้านบ่าวโอเค กะคนก็สิอยู่ท่งไฮ่ท่งนาหลาย ไปแม่นาง แม่เอิ้นกินข้าวเลย ฮะ เพิ่นมาเก็บหมากกะทัน น้องสาวเพิ่น มีต้นหมากกะทันหลายนะตามคลองเนาะ ดก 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 มาเด้อพี่น้อง มากินหมากกะทันเนาะ วิถีชนบท บ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้อง ข้าวเพิ่นกำลังเขียวอยู่ บางคนก็เริ่มดำแล้ว บางคนก็ดำยังบ่ทันแล้วเนาะ จ้างเอาเฮ็ดนาปังเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีเขื่อนเด้พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดนาขายเนาะพี่น้องเนาะ ยามแล้งเนาะ นาแล้งเด้อนี่เด้อ บ่แม่นนาปีเด้อนี่ คือว่าเฮ็ดนาได้สองฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ บ้านบ่าวโอเค แต่บ่แม่นบ้านบ่าวโอเค บ้านบ่าวโอเคบ่มีเขื่อนเนาะ แต่อันนี้สิเป็นแถวหนองกะลอง ดงหมากยาง นานกเขียนเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดนาปังเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่านาแซง นาแล้งนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ทำมะชาติวิถีชนบทบ้านบ่าวOK ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทักทายพี่น้องอยู่ต่างแดนสุผู้สุคนนำเด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืม เป็นกำลังใจให้น้องไซลาบ่าวOK สปป.ลาวที่ห่างหายบ่ค่อยมีเวลา บ่าวOK มาขายตลาดน้อยแถวๆนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวOK ก็ขายเบิดแล้วกำลังสิถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็สิเมือบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เมือหาพักผ่อนเนาะ เนื่องจากออกมาก็ตั้งแต่เช้าๆแล้วพี่น้อง ตั้งแต่บ่าย 2 ครึ่งเนาะ ฝากคิดฮอดสุผู้สุคนเด้อต่างแดนเนาะ ยังคิดฮอดคือเก่าเด้อ บ่าวOK ก็ยังบ่เคยลืมความงามความดีเนาะ จดจำอยู่ในหัวใจตลอด ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องบ่าวOKแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิลาโดยภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดีสุผู้สุคนเด้อ สำบายดีสุผู้สุคน